เมื่อแมวเจอแมว
แมวเจอแมว
กบ นี่นั่นมาบอกว่าเหมือน
อันนี้น้องเบค น้องเบคสวัสดีครับ มันนี่ พาหลานมาแตกปอกก่อนมัน
เออถ้าเราเปิดหมวก
ว้ายทำไมได้ปูน้อยจังเลยอ่ะ
ว่า จะพาไปเปิดหมวกอยู่
เหมือนอันนั้นเลย
อันผู้อ้วนว่า
มันตะขาบ
สวัสดีทั้ง358ท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีขาขาหลาย
ไปเราเดิน ส่วนที่สุดถนนเนี่ยว่ามันอิ่มพอว่ามันอิ่มว่าต้องกินข้าวดินี่บัดนี้ อุ้ยมีเหมือนกันเลยป้าดเพิ่นคือลักษณะเสียบไม้เลย พี่น้องเอ้ยดักแด้เพิ่นก็เสียบไม้กุ้งน้อยๆเพิ่นก็เสียบไม้ เออเดี๋ยวเราค่อยมา เราเดินก่อน
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเรามาไปเลย
อ่า
ไอ้แม่ ไอ้แม็กจะกิน
ไข่มดแดงจะไปกินอะไรก่อน
อันนี้คืออะไร
วางแผนก่อนจะกินอะไร
เลยกินอีหยังนี่
อันนี้ก้อยกุก้อยหอยเต ไข่มดแดง
เรายังไม่เห็นเรายังไม่เห็น ใส่ไข่มดแดง
ไปเราเดินลูก
อร่อย
พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งปูตัวน้อยๆได้นี่เพิ่นเสียบ
หอย
หอยนา
แต่ว่าเราดูอย่างนี้เหมือนตัวใหญ่
นา
อะไรของกุ้งที่อะไรชอบอะไรชอบกุ้งฝอยค่ะ ไอ้แม็กเดี๋ยว
ไม่สั่งอะไรก็
อืม อู้เป็นตาแซ่บ แต่ว่าตอนนี้หิวข้าว อืม เราไปกินข้าวก่อนดีไหม
อยากกินไข่อ่ะ
ไข่อะไร
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรแต่รู้แต่ว่ามันเป็นก๊อตๆอ่ะ
อยากกินไหม กินได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ไม้ละ20จ้ะ เลื่อนมาเลยจ้าเอากี่ไม้ดีคะ
น้องเบสเอาไหมเอาสองไม้น้องเบสไม้หนึ่ง
ปลาหมึกอันนี้มีอีกอยู่บ่
สวัสดีทั้ง386ท่านนะคะ89ท่านอะไร อันนั้นคืออะไร อันนี้มันคืออะไร ขนมเหรอ
สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตค่ะ
อ่า อ่ะ เอาปลาหมึกอยู่ เพิ่นจะกินนั่นเพิ่นจะกินปลาหมึก มันอร่อยนะเนี่ยมันกด
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ราดเลยค่ะ
ราดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่เชียงคานนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะแต่ร้อน
เออตอนนี้มันร้อน กะว่าอันแวะตั้งแต่ร้านแรกจนสุดถนนนี่ พอดีก็อิ่ม น้ำจิ้มน่าอร่อยจัง ขอบคุณแม่เต็งที่ไลฟ์ให้ดูนะคะ เห็นนี่ล่ะมีอีหล่าค่ะ อีหล่ามานำมื้อนี้เอามานำ คุณพ่อไปรับรางวัลที่กรุงเทพ ย่านุก็ไปกับพี่ดลไปออกรายการค่ะ
ขี่จากเชียงคานไปกรุงเทพ700 กิโลค่ะ คุณย่านุ
เหรอ อายานุมาเชียงคานก่อนเหรอ
เออไม่ใช่ค่ะ จากโคราชไปกรุงเทพ
ไม่จะ
ก็ไม่ไกลหรอก
จากโคราชไปกรุงเทพแล้วจากกรุงเทพมาเชียงคานย่านุจะมานี่เลยไง
ใช่ 70 กิโลเอ้ย700 กิโล
สวัสดีจ้าน้องอาอาย สวัสดีค่ะ
ไปที่แม่
แม่หนูก็ชอบซื้อหวย
อีหลาไม่ได้ไปอุดรปะ
คุณย่าคะขอตั้งหน่อยค่ะ60 บาท
ซื้อจะซื้ออะไร
เอามาเลยค่ะ
เขาถามว่าจะซื้ออะไร เอามาเลยค่ะว่าซั่นอ๋อคุณ นั่นน่ะ อันปลาหมึก โอ้เพิ่นจะไปให้นี่ อ๋อเพิ่นนี่ เพิ่นขอตังค์มาหยอด <laughs> ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะค่ะ อุ้ยสะอาดมาก สะอาด น้องอายกินตั้งแต่ร้านที่แรกค่ะ ตอนนี้ยังเดิน ดักแด้กุ้งทอด โอ้ ปูทอด แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็อิหยังช็อกโกแลตเพิ่น
จ้า
<laughs> บ่ค่ะ ว่าหันเพิ่นย่างอันไปย่าขอเงินหน่อยเพิ่นมาหยอดอัน เด็กน่าจะเป็นเด็กนักเรียนเขาหาเงินทุนการศึกษา ว่าไงคะ สวัสดีทั้ง 487 ท่านนะคะ แม่ก็บ่เคยมาเด้อนี่กำลังมา ไม่เคยมา อันนี้พระเอกแม็กนวพลนะคะ แชร์ให้แล้วค่ะย่าแตง ขอบคุณนะคะ พระสินก็งามเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณย่าย่ายายาย
รวมได้นะคะ
ตอนนี้เราเดินดูก่อน ตอนนี้เราเดินสำรวจก่อน ค่ะ
แม่น้ำยา
เนาะ อันนี้ข้าวปุ้น
มีทั้งน้ำพริกด้วยนะแม่
ค่ะ
นี่ น้ำเงี้ยวก็มี
เออเดี๋ยวเราขากลับเราซื้อไปไว้กินใช่
แล้วกลับเนาะ อืม ยังไม่รู้
ขนมจีน อะไร
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาก่อน
เออไม่ได้ไอ้นั่น ไม่ได้เอากระดาษทิชชู่ไปซื้อเลย
คนย่างมึกว่าสุก
ซื้อช่วงก่อนลูก
มันสุกอยู่แต่มันเป็นอย่างนั้นเลย ฮะ
ขอตังหนูหน่อยค่ะเอาตังหนูนะ
หนูจะซื้อไม่หนูจะซื้ออะไร
เอามา100ค่ะ
เออเดี๋ยว จะซื้ออะไรแล้วเขาบอกมันเอายากมันอยู่ในกระเป๋าลึกๆนู่น
นี่ไงคะ
เดี๋ยว เอาถือโทรศัพท์ เอาถือไล่ไปเลยไล่ไปเรื่อยๆ
แล้วคนอื่นได้สิ มาถือ อ่ะถือมัน เก็บปาก น้ำปากบวมไหม ไอปากเราบวมไหม
บวม
บวม
เป็นไร
ถ้ายังว่ากินกุ้งฝอยไม่ได้
คุยกับแม่ๆเลย
แม่สวัสดีค่ะ
น้องอายก็คุยได้
โอ้
เจ๋งมาก
เดินไปดู สวยไหม
โห เหรอ
อ๋อ
ได้ดูพี่ทำเลย
สวย เนาะ สวย ภาพวาดปลายมีด
ครับ ชมได้ครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ
มี Got Talent ช่อง
พี่น้อง
3 ช่อง 5 ช่อง 10 โทร
เพิ่นเอาปลายมีดวาดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แม่
ค่ะเอาไว้ก่อนไปกับหนู
อืม
สวย
ไปหรอ ภูเขา
เล่งอีกแล้วพ่อใหญ่นี่
เด้งอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เนี่ย
อุ้ยเสียงน้อง น่าจะเสียงน้องคนนั้นแน่เลย
คนไหน
คนที่ลุงเอกเจอ ใช่หรือเปล่า
ไหนวะ
นั่นไงใช่ อุ้ย
ไหน
เด็กถือกล้องไว้นะ ถือนี่ไว้ด้วย
ทำโบราณค่ะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
ไม่ ไม่ให้น้องไอไปกินตรงนั้น
อยู่ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิต
อ๋อพี่ตั้งรูปอันนี้
น้องไม่ไปถ่ายไหม
ปากผมบวมกินกุ้งฝอย
เป็นไร
แพ้กุ้งฝอย
หนวดกุ้งอ๋อ
เหมือนกุ้งปักปาก
ถ้ารู้ว่าแพ้หนูก็อย่า